ผมเป็นขาส่วนพีเดอร์เป็นหัว แล้วถ้าผมวิ่งเร็วเกินไปพีเดอร์จะคอยเตือนว่า เฮ้ ช้าลงหน่อย เรายังมีเวลา เขามักจะคอยเตือนให้ผมดื่มน้ำจากการสังเกตด้วยตัวเขาเอง เมื่อผมคือดั่งรถยนต์พีเดอร์ก็คือคนคอยควบคุมมัน แม้วิทยาศาสตร์จะไม่รับรอง 100% ว่าพี่น้องฝาแฝดจะมีความรักความผูกพันกันมากกว่าคู่พี่น้องปกติ แต่หลายต่อหลายครั้งที่เรามักเคยได้รับรู้ว่าฝาแฝดสามารถสื่อจิตกันได้ โดยเฉพาะในยามทุกข์ เมื่อปี 1980 ณ เมืองโคเปนเฮเกน คนในตระกูลมอนโรรูปกำลังตื่นเต้นท่ามกลางความกังวลใจกับการมาของพี่น้องฝาแฝดที่ลืมตาออกมาดูโลก เพียงแต่ว่าความกังวลของพวกเขากลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อการคลอดก่อนกำหนด 3 เดือน ส่งผลทำให้พีเดอร์คลอดออกมาในลักษณะที่เกิดอาการขาดออกซิเจน และมีน้ำหนักตัวเพียงแค่ 1,200 กรัม ในขณะที่สตีนที่น้ำหนักตัวไล่เลี่ยกันออกมาเป็นปกติดีครับ นับตั้งแต่นั้นพีเดอร์ก็กลายเป็นคนพิการ และต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอดเวลา ส่วนสตีนใช้ชีวิตได้ตามปกติ แถมยังเป็นนักกีฬาที่ร่างกายแข็งแรง ปี 2008 สตีนได้บังเอิญไปเจอกับวิดีโอการแข่งขันไตรกีฬาของพันโทดิกฮอย นายทหารปลดระวางที่พาลูกชายผู้พิการทางสมองลงแข่งกีฬาสุดโหด พ่อลูกสามารถจบการแข่งขันมนุษย์เหล็กที่ต้องว่ายน้ำ 3.8 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 180 กิโลเมตร แล้ววิ่ง 42.2 กิโลเมตรได้อย่างน่าชื่นใจครับ ซึ่งนั่นคือแรงบันดาลใจที่ทำให้สตีนเข้าสู่วงการไตรกีฬาจนสามารถแข่งจบได้สบายๆ พร้อมกับแอบฝึกหนักกว่านักไตรกีฬาปกติจนมั่นใจครับ เขาจึงพกพาความฝันด้วยการกลับบ้านเพื่อไปชักชวนพีเดอร์ให้มาลงแข่งกีฬานี้ด้วยกันในอีก 5 ปีต่อมา จากนั้นชีวิตใหม่ของพีเดอร์ก็เกิดขึ้นตอนมีวัย 35 ปีครับ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกได้ว่า ผู้คนไม่ได้มองผมในฐานะคนพิการ แต่กลับมองว่าผมเป็นนักวิ่ง นั่นจึงทำให้ผมมีอัตลักษณ์ใหม่ และสร้างพื้นที่ที่ผมสามารถเป็นอิสระจากความพิการ แม้ในช่วงแรกๆสองพี่น้องจะไม่จบด้วยการเข้าเส้นชัย แต่ทั้งคู่ไม่เคยหยุดความรักสามัคคีที่จะเอาชนะเป้าหมาย ในปีต่อมาพีเดอร์กับสตีนสามารถเข้าเส้นชัยในกำหนดเวลา 16 ชั่วโมงได้ในที่สุด จากวันนั้นจนถึงวันนี้สองพี่น้องเข้าเส้นชัยเกินกว่า 40 รายการไปแล้ว และยังเดินหน้าก้าวใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมครับ ด้วยการเป็นผู้ก่อร่างความฝันใหม่สำหรับผู้พิการทุกคน รวมทั้งครอบครัวของพวกเขาในปี 2014 จากสองพี่น้องเผยแพร่ความมุ่งมั่นจนได้รับการตอบรับจากคนอื่นๆ จนมีผู้ติดตามเกือบครึ่งแสนคน พร้อมยอดไลค์นับล้านทางโลกออนไลน์ผ่านการก่อตั้งสมาคมชื่อ ทีมทวิลลิ่งหรือทีมทวิน เมืองโคเปนเฮเกนจึงได้จัดการแข่งขันโคเปนเฮเกนมาราธอนในฤดูใบไม้ผลิกับโคเปนเฮเกนฮาฟมาราธอนในฤดูใบไม้ร่วงปีละ2 ครั้ง พีเดอร์กล่าวให้กำลังใจนักแข่งทุกครอบครัวว่า ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อย และเมื่อตื่นนอนมาในเช้าวันอาทิตย์ ผมก็รู้สึกเหมือนทุกคนว่าฉันไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย แต่เมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมา ผมก็ยิ้มให้กับตัวเองว่า ฉันอยากให้ถึงวันแข่งอีกครั้งหนึ่งจังเลย เพราะรอยยิ้มและความสุขของพวกคุณ คือพลังใจของผมในทุกๆวัน สำหรับเรื่องวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับฝาแฝดพีเดอร์สตีนพี่น้องกันจนวันตายครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ